ท่อ พี วี ซี แตกแล้วจะต้อง รีบใช้จำเป็นใช้ ไปหาซื้อในร้านค้าในหมู่บ้านก็ไม่มีถ้าจะไป ที่ร้านค้าที่ตัวอำเภอก็ไกล กว่าจะไปถึงมาถึงก็มันมีเศษมันมีของเดิมอยู่ ของเดิมที่ตัดเอาไว้ไม่ได้ใช้งานก็จะเอามาถอด ตัวนี้ออก เอามามาถอดท่อออกเอาแต่ข้อต่อไปใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ก็ใช้เจ้า พี วี ซี นะครับทาลงไปทาด้านใน ทาด้านในให้รอบ บริเวณท่อเก่า อย่าให้เขาเยิ้มออกมาข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวไฟลุกแล้วเขาจะลามออกมาข้างนอกโดนมือเรา ก็ ใช้ไฟแช็ก เผาจุด อย่างนี้ ให้เขา ไฟลุกไหม้ไปสักระยะหนึ่ง ให้เขาเกิดความร้อน เพื่อให้กาวที่เขาอยู่ระหว่างท่อกับข้อต่อเนี่ยเขาละลาย ก็ลองใช้ ใช้ มีดปลายแหลมหรือว่าเครื่องมืออย่างอื่นก็ได้ครับลองงัดงัด ตัว ท่อออกจากข้อต่อ ค่อยๆงัด เขาโดนความร้อนเขาก็กาวเขาก็จะละลาย ตัวท่อเขาก็จะมีความนิ่มตัวท่อเขาก็จะนิ่ม กาวที่โดนความร้อนท่อที่โดนความร้อนเขาก็จะนิ่มเราก็ใช้ เครื่องมือที่มีปลายแหลมๆค่อยๆงัดเขาออกจากกัน ต้องระมัดระวังสวมถุงมือที่ป้องกันอันตรายจากของมีคมด้วยครับด้านที่ อยู่ตรงข้ามกับ มีดปลายแหลม ค่อยๆงัดออก งัดไปได้สักพักเขาเย็นเย็นแล้วท่อเขาก็จะแข็ง แข็งแล้วก็งัดยากก็ทากาวอีกสักครั้งหนึ่ง ทากาว ซ้ำที่เดิมบริเวณท่อที่เขาอยู่ในข้อต่อ ทากาว แล้วก็จุดไฟ เผาอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้อาจจะทำอยู่ ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วแต่ความยากง่ายและแต่ความติดแน่นของ ท่อกับข้อต่อ ช่วงที่เขาไหม้อยู่ก็ลอง แซะแซะออกดูครับ เราต้องระมัดระวังด้วยถ้าทำแรงเขาจะท่อ ข้อต่อเขาจะเสียรูปแล้วจะเอาไปใช้งานไม่ได้ เวลา แซะเวลางัดเวลาแงะก็ต้องค่อยๆทำ ทำตอนที่เขากำลัง กำลังร้อนๆอยู่เขากำลังโดนไฟอยู่ จะทำง่ายครับ ทำด้วยความระมัดระวังเดี๋ยวจะโดนไฟ ลวก ค่อยๆครับ ก็จะหลุดแล้วบางส่วน เดี๋ยวนี้เขาเย็นแล้วจับได้แล้วเราลองดึงออกมาดูดึงออกมายังก็ยังมีมุมที่เขาติดอยู่ ติดอยู่ก็ใช้ อีกใบแหลมค่อยๆ แซะออก อีกนิดเดียวครับจะหลุดแล้ว ติดอยู่นิดหน่อย อีกนิดเดียว ก็หลุดออกแล้วครับ หลุดออกแล้ว ก็นำไปใช้ได้ระมัดระวังตอนที่เรางัดก็อย่าให้เขาบิดเบี้ยวเสียรูปทรงของ ตัว ข้อต่อ ถ้าเรางัดแรงเนี่ยเขาจะเสีย ถ้าเขากำลังร้อนๆอยู่ก็ลองเอาท่อเดิมเนี่ยมาหมุนๆเข้าไป สอดเข้าไปแล้วค่อยๆหมุนเพื่อให้ รูปทรงเขาได้เหมือนเดิม อันนี้ก็ใช้ได้ครับ